งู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  งูงู อ้าว บัว นี่ไงแต้มที่สามแต้มที่สาม สายไวเปอร์ครับสายไวเปอร์ พี อี สองครับ
บ้าดีวะ
อ่าแต้มที่สาม อะไรนะนะปลาช่อนเขาตกกันยังไงครับผมโอ้ย เนี่ยเห็นไหม นะกบยางเลาะซิดนะ อ่า กบยางเลาะซิดนะ อะไรครับเนี่ยก็ สาย พี อี อ่าอย่างนะไวเปอร์ พี อี สองนะครับสีชมพู สีสวยๆเลย โอเค กบยางเลาะซิด กับปลานาข้างทาง หวานเจี๊ยบ